กลับมาพบกับเราในรายการคุณมีที่เรามีทางนะครับ กับวันนี้นะครับคอนเซปต์ก็คือมีตึกแถวเราจะทำอะไรได้บ้าง
ใช่
นะครับ เราก็คลี่คลายกันมา สอง ช่วงแล้วล่ะ
ครับใช่
พอสมควร
นะในแง่ของพื้นท่งพื้นที่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านมีใน
ได้อะไรเยอะแล้ว
Facebook นิดนึงนะครับของเราเนี่ยนะโทรมาได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราช่วงสุดท้ายเราจะมีการเปิดสาย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ปลายปลายเบรกเนี่ยโทรมาปรึกษาเราก็ได้แล้วนะเบอร์อยู่ข้างล่างนี้หรือจะเข้ามาที่พวกเรานะครับ
ครับ
Facebook นะครับก็คือเข้าดูทีวีนะครับ ดี โอ ที วี และก็ แซด แซด นะครับ
ครับ
ครับ
ฝากคำถามอะไรไว้ได้
ครับ
ผมไปเจอผมนอกเรื่องนิดนึงผมไปเจอถามว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ครับ
ว่าผมกับอาจารย์จูนทำไมไม่ใส่โบ
อ๋อเออ
ปัญหานี้
ถ้าสังเกตนะเนี่ยผมลืมไปแล้วนะเนี่ย
ช่างสังเกตมากผมงงเลย
โอ้โห
ผมเรียนตรงๆนะครับท่านผู้ชมก็คือเอ่อคอเนี่ยคอเราใหญ่ฮะพอเราใส่ไทไปเนี่ยมันมันมัน
หายใจไม่ออกครับ
มันใส่ไม่ออกครับบางทีมันก็เป็นกันได้
เสียงมันจะแหบ
เสียง
คุณ
แห้ง
มันแหบ
คุยไปอาจจะหงายท้องนะครับหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ย
จัดไปนี่เหมือนรายการผีแล้วนะครับเพราะนั้นเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเพราะนั้นนะครับท่านที่โทรเข้ามาผมมีนะครับ
ครับ
ก็คือใครที่มองธุรกิจอย่างพวก boutique hotel นะครับ boutique hotel มหาเสน่ห์นะครับ
ครับ ครับ
ของกรุงเทพธุรกิจนะครับคุณสาธิตาโสรศาสตร์ซึ่งเป็นผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการ
อืม ครับ โรงแรม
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 ครับ
อืม
รีสอร์ทขนาดเล็กรีสอร์ทแบบ hip hotel เพราะนั้นโทรมาเนี่ยเรามอบเป็นของรางวัลเลยครับ
ครับ
นะครับมีคำถามไม่มีคำถามโทรมากันก่อนก็ได้
โทรมาได้เลย
ครับ
ได้รับไปเลยนะครับ
ครับ เยอะนะข้างในเขารวมโรงแรมไว้เยอะมาก
โอ้เยอะมากเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
อืม
ครับ
โอ้โห
มีรายละเอียดมีอะไรพร้อม
คุณดู
มีคอนส่งคอนเซปต์
รายละเอียด ใช่
เอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำโรงแรมได้
ทุกคนฝันอยู่แล้วล่ะว่าอยากมีโรงแรมเป็นของตัวเองนะครับเริ่มจากตึกแถววันนี้ก่อน
ใช่ใช่ ครับ
นะครับพวกเราเนี่ยจะเป็นตัว ต้นอะไรดีต้นแรงบันดาลใจดีกว่า
จุดเริ่มจุด
อืม
จุดเริ่ม
เริ่ม
เริ่ม
นะครับจากช่วงที่แล้วเมื่อกี้คุยกันแล้วว่าโอ้โห
ครับ
ที่ต่างๆก็มีแล้วก็ได้ที่แล้วเริ่มได้ทางแล้ว
อ่า
เดี๋ยวไปดูว่าไอ้ที่กับไอ้ทางที่บอกไว้เนี่ย
อ่า พอรวมกันแล้วอ่ะ
มันมีคนทำจริงได้
มันมีคน
พอรวม
หรือเปล่า
ทำจริงเป็นยังไง
กันแล้ว
อ่า
บ้าง
อืม
ครับ
นะครับออฟฟิศนี้นะครับสรรพากรไม่ต้องตามไปนะครับไม่มีอะไรนะครับใดๆ
อุ้ยคุณคุณ
ครับ
ทั้งสิ้นนะครับนะครับออฟฟิศคุณจูนเซคิโน่นั่นเองนะครับดูนะครับแปลนน่ารักมาก
มาเต็มเลยนะครับเนี่ยไม่ถามผมก่อนเหรอครับ
มาจัดเต็มครับ ครับก็คือผมคุณจูนอธิบายดีกว่าออฟฟิศคุณเอง
อ่าเห็น
อ๋อ
เห็นชัดไหมครับนี่
คณะครับก็คืออยู่ที่ชั้นก็เรียกว่าชั้นสองชั้นสองนะ
ชั้นสองขึ้นชั้นลอยแล้วเป็นอีกชั้นหนึ่ง
ชั้นสองครับ ก็ผมไปที่นี่นะแล้วผมเดินขึ้นไปโดยบังเอิญอุ้ยที่ว่าง ใหญ่พร้อมอะไรเงี้ยแล้วเราเราเราทำงานคือ business ของการออกแบบคือต้องคุยกันเยอะๆ คงไม่มีแบ่งซอยห้องเท่าไหร่นั่งโต๊ะด้วยกัน
อ่า ต้องการที่กว้าง
เหมาะมากใช่นะครับก็เนี่ยฮะเลยเอาก็คือว่าแบ่งส่วนของห้องประชุมนะครับส่วนหัวหน้าส่วนของเอ่อ pantry แล้วก็ส่วนที่สตูดิโอจริงๆเพราะว่าออฟฟิศออกแบบเนี่ยมันใช้อะไรไม่เยอะหรอกครับ
อืม
ๆครับ
แค่นี้แหละ อบอุ่นอบอุ่น
นะ
อบอุ่น
ผมขยายความผมเนี่ยไปขออาศัยเขาทำงานบ่อย ไปเป็นผู้อาศัยซึ่งไม่เสียค่าเช่า
<laughs>
โอ้ย
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
โอ้ ดูผม
กาฝากนี่นะ
กาฝากเขาเรียกกาฝากกาฝากสังคม
อืม อืม
ครับ
นะครับคุณจูนจัดพื้นที่ด้านหน้า
ครับ
อืม
นะครับให้เป็นโต๊ะนั่ง
ด้านหน้าคือที่ที่เมาส์ชี้เนี่ยนะ
เขาหน้าหน้าเออที่เมาส์
ครับ
ฮะอ่าครับ
ชี้อยู่เนี่ยนะครับแต่เขาจัดน่าสนใจคือผมว่าพนักงานเขาแอบหลับไม่ได้เลย
ใน Facebook เห็นหมดอ่ะคุยกับแฟนเห็นหมดเลย
เขาจับให้หันหันหน้ามาชนกัน
อ่า
มองตาปิ๊งๆเลย
ผมพูดจริงนะคนที่อึดอัดที่สุดเนี่ย
ครับ
คือคุณจูนเอง
เออ
เพราะว่าคุณจูนเนี่ยมักจะทำอย่างอื่นเสมอน้องๆมีแต่น้องๆทำงาน
นั่นแหละดีน้องๆก็ทำงานเรา
เออ
นะครับ
ก็อึดอัดแต่ผมหน้าด้านครับไม่เป็นไร
เพราะ แต่ทีนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจข้างหลัง
ครับ
ข้างหลังเนี่ยคุณจูนทำเป็นที่ประชุม
ครับ ครับ
ครับตรงโซนนี้ครับ
นะครับแล้วก็ชั้นหนังสือไปดูหน้าตากันเลยดีกว่าคุณโทนี่
ใช่
อ่า
เนี่ยครับ
นี
นี่
่
นั่นคือผมว่าการ ออฟฟิศสมัยใหม่เรียกว่า smart office นะฮะคือเราใช้ทุกมิติของพื้นที่ว่างคือผนังพื้นฝ้าผมใช้หมดเลย
อืม
อืม
ผนังก็ไว้แปะงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ทิ้งไว้เราเช่าแล้วตารางที่ต่อตารางเมตรก็หลายร้อยอะไรเงี้ยก็ใช้ให้มันเต็มที่
อืม ครับ อ่า
คือหลักๆเนี่ยพอเราเช่าพื้นที่อย่างเงี้ยมันจะออกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ครับ
อ่าแนวยาว
ก็คือหน้าเนี่ยประมาณสักห้าเมตรที่เมื่อกี้
ครับ
ห้าเมตรครับ
บอกแล้วแล้วก็ยาวไปเพราะนั้นเนี่ยออฟฟิศจูนอย่างที่บอกนั่งหันหน้าเข้าหากันนะ
ครับ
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 ครับและพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นไว้บ่งไว้บอร์ดได้เขียนได้ติดโน้ตได้ติดงานบ่งงาน
อ่าติด เขียนได้
ผมชอบนะเวลาแบบคุยเสร็จประชุมก็ประชุมนั่งอยู่ที่เดิมแล้วนั่งคุยแบบที่นี่ที่นี่โปรเจกต์นี้นะครับจบเลยไม่ต้องเสียเวลาเปิดประหยัดแอร์ด้วยแอร์ตัวเดียว
แบบได้ อืม อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเขาค่อยไฟลงมามันทำให้
อืม
อ่า
นะพื้นที่เนี่ยมันดู
พื้นที่ทำงานสว่าง
สว่างขึ้น
อ่า
ครับ
นะครับ
ไม่จำเป็นต้องไปติดอยู่ข้างบนซะเสมอไป
ใช่ใช่ มันไม่มีฝ้าครับของจริง
อ่า มันเปลือยให้เห็นพื้นข้างบน
<laughs> เปลืองเออเราก็เปิดไปเลยครับ
ใช่
ครับ
อืม
พื้นที่อ่ะรูปต่อไปเลยครับ
อ่า
อ่าห้องประชุม
อันนี้ที่ผมบอกแหละผมไปอาศัยเขาอยู่ตรงนี้แหละ
ส่วนห้องประชุม
ไปอาศัยทำงานอะไรเขาก็คุยกันข้างหน้าไปผมก็มาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตังค์จ่ายด้วยครับเดี๋ยวเก็บน้ำหลังฮะ
เก็บย้อนหลัง
หกเดือนนะครับ
ทำงานทำอะไรของผมไปนะครับเพราะนั้นพื้นที่ด้านหลังเป็นโต๊ะประชุมหรือว่าจะพบลูกค้าได้ไหมคุณจูน
ครับ
ได้ครับเวลาคุยอะไรที่เป็น business ก็คุยข้างหลังได้นะ
อ่า
อ่า
ครับเซลล์เซลล์แล้วก็คุยได้
และซ้ายมือที่เห็นท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นชั้นหนังสือ
เปิดมาเราจะมีโมเดลหนังสือผลงานก็ ติดกับผนังไปเลย
ก็โชว์ไปเลย
ก็คือเข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนอย่างที่เมื่อกี้ก็คือเข้ามาตรงบันไดนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนของเสาที่สามเข้ามาปุ๊บเจอโมเดลเลยสร้าง
เห็นไหม
อ่า
ภาพลักษณ์องค์กร
เนี่ยตึกแถวนะครับเออ
อืม
ประมาณกี่ตารางเมตรคุณโทนี่
เออเมื่อกี้ดูมัน
หกสิบ หกสิบนะ
สี่ล็อกยี่สิบหกถึงแปดสิบตารางเมตร
แปดสิบตารางเมตร
อืม
เออถ้าถ้าเต็มตึกกับแปดสิบลบบันไดไปน่าจะเหลือเจ็ดสิบถึงหกหกสิบ
ครับ
อ่ะผมถามเผื่อผู้ชมทางบ้านเลยอยากเปิดออฟฟิศเล็กๆอย่างนี้สมมุติว่าได้ค่าเช่าตึกแล้ว
ถึงเจ็ดสิบ ครับ ครับ
ค่าอะไรเขาเรียกอะไรนะค่าก่อสร้าง
ค่าตกแต่ง
ตกแต่งตารางเมตร
ตกแต่ง ตารางเมตรเท่าไหร่อย่างเงี้ยง่ายๆแบบนี้เลย
ตกแต่ง เออโอ้ต้องถามคุณจูนสิครับอันนี้ของจริง
ถูกครับ
ตกประมาณกี่บาทต่อตารางเมตรนะฮะ
ผมว่า
เฉลี่ย
เต็มที่ก็เก้าพัน
ลงไปกี่ลงไปกี่ตังค์นะฮะ
ก็มันมีเรื่องอื่นด้วยมีไอทีมีด้วยไงไฟเฟยใช่ไหม
อ๋อมันมีพวกคอมเคิมอะไร
อ่
อืม
อีกใช่ไหมฮะ
าครับนั่นแหละประมาณ
ผมว่าไม่ไม่
ตก
หมื่นหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ อืม
อ่าหมื่นหมื่นหนึ่งนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดก็คือตกก็หลัก
ครับ
แสนสองแสน
คือคือเท่าที่ดูตรงนี้นะครับ
สามแสนนะครับสามสี่แสน
อ่าเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยมันก็จะพื้นทำใหม่
อืม
อืม
นะครับอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณอยากจะได้จะเอาเป็นพรมก็ได้นะพรมก็ถูกแต่คุณจูนก็เลือกเป็นลามิเนต
ครับ ใช่ ครับ
เพราะมันดูสะอาดเรียบร้อยสว่างนะครับในขณะที่ผนังเนี่ยก็เป็นผนังเดิมๆทาสีใหม่ซะ
เป็นบ้านไงเลยสบาย ใช่ฉาบใหม่อะไรอย่างงี้
นะครับแล้วเราก็เน้นไฟซ่อนไฟ
ใช่
ให้มันดูสว่างให้มันมีมิติที่มันไม่เหมือนตึกแถวทั่วไป
อุ่นๆหน่อย ครับ
ใช่ออฟฟิศคุณจูนเนี่ยเน้นขาว
ครับ
ครับ
เน้นขาวโปร่งโล่ง
ครับ
ครับ
นะครับก็ให้บรรยากาศที่มันดูแล้วมันไม่อึดอัด
เพราะที่
ได้
เพราะว่า
มันแคบไง
เส้นเราเนี่ยเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะพื้นที่
อืม
ครับ
ครับมันบ้าน
เรานะครับ
ใช่ครับ
หน่อยคือเป็นไม้ไงครับอือฮึ
มันก็ดูอบอุ่นนะขอดู
เราไปดูรูปต่อไป
ครับ
รูปต่อไป
ครับ
อันนี้
อ่า
อ่าอันนี้คือภาพอีกมุมหนึ่ง
ที่ผมบอก
ครับ
อีกมุมหนึ่งในส่วนข้างหลังถ้าคุณสังเกตนะซ้ายมือของเราเนี่ยก็เป็น
ประตู
จากเปิดประตูเข้ามา
ครับ
ครับตรงบันได
ขึ้นบันไดเสร็จตรงนี้จะเป็นนะเป็นประตูเข้ามา
เป็นโถงเล็กๆสำหรับถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาในสำนักงานได้
ครับ
เข้ามาส่วนหน้าถ้าเลี้ยวเลี้ยวไปทางซ้ายอีกนะครับพูดกันง่ายๆก็คือเราจะเห็นเป็นส่วนที่นั่งทำงาน
ส่วนทำงาน
ครับ
ส่วนที่เราเห็นกันนะครับก็คือส่วนของโต๊ะประชุมและคุณจูนก็ลองจัดดูว่าถ้าเป็นส่วนทำงานจะเป็นยัง
ที่ภาพแรก
ผมจะไปนั่งข้างหลัง
ไงได้บ้าง
อ่า
ได้อีกหน่อยแยกมาอย่างเงี้ยครับอืม
ครับผม ครับ
ก็เป็นมุมมองที่ผมว่าน่าสนใจ
ครับ
นะครับ
อ่า
อีกอันหนึ่ง
ครับอันนี้อะไรเอ่ย
ในขณะที่อย่างที่บอกคุณจูนเนี่ยอยู่ชั้นสองชั้นบนอีกนะครับก็อย่างที่บอกก็มีบริษัทเพื่อนเราอีก
ชั้นบน ใช่ สัก
อืม
ทำรับตกแต่งภายในทำ interior
อินทีเรีย ครับ
ครับ
ก็เข้าไปเช่า แก้ปัญหาเหมือนกันเลยแต่ถ้าออฟฟิศคุณจูนที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้คือสายขาว
อืม ครับ ครับ ครับ
นี่สายดำ
ผมขอนำเสนอสายดำของออฟฟิศนี้
สายดำ ยูโดหรือเปล่าเอ่ยสายดำ
เหมือนเหมือนสวรรค์นรกเลยเนอะ
เออผมอยากบอกงี้คือที่เอามาให้ดูเนี่ยผมว่าอย่างแรกมันจริง
ครับ
ท่านผู้ชมเอาไปตกแต่งได้ไปปรับใช้ได้
ครับ
ทำได้จริง
เมื่อกี้คุณจูนอาจจะมองว่าอยากให้โปร่งโล่งแล้วก็ขาวๆ
ครับ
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 นะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ได้
อืม
ทุกพื้นที่ทั้งหมด
อ่าฮะ
นะแต่ของออฟฟิศด้านบนเนี่ยเขาอยากให้มันดู
เท่
ดิบๆเท่ๆหน่อย
เออ hip hip หน่อย
อืม
hip hip interior
ที่บอกว่าสายดำเนี่ยเพราะว่ารูปต่อไปเลยดีกว่า
นี่โอ้โห
นี่ของจริงนะครับ
เขาบอกเลยว่าออฟฟิศเขาเนี่ยควรจะปรับ
โอ้ เป็นร้านเหล้า
เป็นร้านเหล้าได้ในอนาคตเขาอยากต้องการบรรยากาศอย่างนั้นนะครับ
เป็นร้านเหล้า
ครับปาร์ตี้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
ปาร์ตี้ไงปาร์ตี้
ผมต้องบอกก่อนนี้เห็นไหม contrast กันเลย contrast คือแตกต่างกันมากระหว่างเมื่อกี้ของคุณจูนกับของ
ปาร์ตี้ ครับ
พื้นที่เท่ากันนะพื้นที่เท่ากันนะครับเราสามารถสร้าง
นี่พื้นที่เดียวกันเท่ากันนะ เออ
feeling ให้ต่างออกไปได้นะครับ
ใช่
ท่านผู้ชมอย่าไปเปรียบเทียบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันเดี๋ยวจะมีการเกิดน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้น
น้อยใจครับน้อยใจ
อ่า
เอาเป็นแนวทางแล้วกัน
ครับ
ผมว่าอันนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งเขาและเขาเลือกทำเลยนะ
ครับ
ว่า เพดานฝ้าเพดานต้องบอกกันนะครับไม่มีการ
ครับ
ทำกรุฝ้าใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เขาอยู่ใกล้ดาดฟ้า
ใช่
ใช่
ข้างบนเป็นดาดฟ้าแล้วอันนี้ชั้นบนสุด
ครับข้างบน
แต่ใจเขาเนี่ยเขาชอบสีดำมาก
อืม
ครับ
นะครับเพื่อนเราคนนี้ชอบสีดำตัดสินใจทาพื้นข้างบนนะครับพื้นข้างบนก็คือเพดานนั่นแหละที่เห็น
เท่
อ่า
เนี่ยแหละเป็น
ครับ
อืม
สีดำ
ฝ้า
ครับ
ทาเสร็จร้องไห้อยู่พักใหญ่
ทำไมล่ะครับ
ร้อน
ร้อน
ร้อนมามันดูดไฟมันดูดมันดูดความร้อน
ร้อนแหกๆเลยครับ
มันดูดความร้อนนะครับ
มืดด้วยครับ
แต่เพื่อความเท่
ครับ
เราก็ต้อง
เรา
มิน่าละ
ทน
เราก็ต้องทน
มิน่าละปูปูหญ้าเทียม
เขาไปหาหญ้าเทียมมาปูเลยเพราะว่ามันร้อนนะ
ใช่
ครับ
ครับเปลืองแอร์นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
ครับ
ขึ้นอยู่ความชอบ แต่ประเด็นคือผมอยากเรียนว่าจริงๆจัดแปลนเนี่ยนะครับจัดการใช้งานเนี่ยคล้ายกัน
ครับ
ครับ
ถ้าดูรูปทางซ้ายเหมือนคุณจูนเลย
อ่าฮะ
ครับ
แต่เป็นมุมของโต๊ะทำงานเห็น
ใช่
อ่า
ไหมครับ รูปซ้ายแล้วก็ใช้วิธีมีโคมลงมาเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ครับ
ใช่
นะครับ ดูอบอุ่นขึ้น
ครับ
อีกส่วนหนึ่งในส่วนของผนังด้านหลังเขาก็ใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกัน
ส่วนด้านหลัง ครับ
แต่เป็นจอที่ฉายโปรเจคเตอร์ได้
ประชุมได้อะไรได้
อ่าฮะ
ประชุมได้เขียน
ประชุมได้
อ่า
ได้ติดแบบได้
ครับ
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 นะครับ ตรงกลางคุยกัน มุมขวาเป็นมุมมองที่ไปอยู่โต๊ะประชุมข้างหลัง
อืมมี pantry ด้วย
อ๋อ
อ่าได้แรงบันดาลใจมาคล้ายๆกัน แต่ผมอยากบอกว่าพอการตกแต่งต่างกันเนี่ย
ครับ
คุณเห็นป่ะ
คนละอารมณ์
สไตล์มันต่างมันก็ได้ feeling ที่ต่างออกไป
เออ
ครับ
สิ่งน่าสนใจของออฟฟิศนี้นะครับ
ครับ
ผมว่าพื้นเขาตัดสินใจไม่ปูเลย
พื้นเป็นอะไรฮะ
คุณโทนี่
อ๋อเป็นพื้นขัดมันเดิมแล้วก็ทำผิวใหม่
พื้นเดิม ใช่แต่มิ้วใหม่แล้วทำให้รักษาทำรักษาพื้นเนี่ยครับดิบๆเลย
ใช่ ต้องบอกกันนะออฟฟิศเดิมของเขาเมื่อก่อนเขาเช่าอยู่นานมากเนี่ยนะออฟฟิศเดิมก่อนพวกเราจะไปเช่ากันเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็น
ร้านทำ
ร้านทำป้ายอะ
คัทเอาท์อ่ะ
อ๋อ
คัดเอาเพราะนั้นเขาจะทาสีเลอะพื้นไปหมดเลย
มันก็เละเทะตุ้มเป๊ะอยู่แล้ว
ใช่
พอหลังจากทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเงี้ยสวยแล้ว
โอ
พอ้สวยแล้วเนี่ยเขาก็เลยลาดแค่ตัว
ทำเคลือบผิวหน้า
เคลือบผิวหน้าว่าเท่แล้ว
อ่ามันก็จะมีเหมือนมีลายกราฟฟิตี้อยู่ที่พื้น
อืม
โอ้โหเท่เลย
art มาก
เปรี้ยวเลยครับ
art แต่จริงๆแล้วไม่มีตังค์
art มาก
ตังค์งบน้อยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านพอดูไอเดียพวกนี้
<laughs> ครับ
เห็นไหมอืม
แล้ว เห็นประโยชน์หรืออยากมีคำถามมี ตึกแถวอยู่แล้วหรือมีมุมมองว่าเอ๊ะหรือเราจะลงทุนกับตึกแถวอาคารพาณิชย์ดีนะครับเราเปิดสายโทรมาได้
ครับ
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 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรมาจริงๆโทรมาได้ตั้งแต่ช่วงนี้เลย
อืม
ช่วงนี้เลยครับผม
นะครับแล้วก็เบรกหน้าอย่างที่บอกเราล่อด้วยหนังสือนะครับ Boutique Hotel มหาเสน่ห์
รอด้วยหนังสือ
นะครับ
<laughs> อยากได้โทรมานะครับแค่โทรมาฝากที่อยู่ไว้เดี๋ยวเราจะส่งไปให้
อยากได้โทรมา จะส่งไปให้นะครับมาพูดคุยกันเผื่อมีแนวคิดอื่นๆว่าเออจริงๆดาดฟ้าทำอะไรได้อีกไหม
นะครับผม เอ่อดาดฟ้าดาดฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้แชร์กันเพราะว่าจะดึงคนขึ้นไปดาดฟ้าค่อนข้างยาก
ตาก
อืม
มันสูง
เสื้อผ้า
มันสูงเกินไปมันค่อนข้างยาก
มันเมื่อยมันเมื่อยพอ
เมื่อย
ใช่
เวลาเนี่ยสังเกตนะผมพูดนอกเรื่องหน่อยเวลาที่
ครับ
ร้านค้าที่อยู่ชั้นสองชั้นสามเนี่ยคนไม่ค่อยเดินแล้วบางทีถ้าไม่มีบันไดเลื่อน
ครับ มัน
ใช่
อุ้ยตึกแถวที่ไหนใส่บันไดเลื่อนแล้วคุณตัวเป็นล้าน
ไม่ใช่ผมพูดถึงผมพูดถึงในห้าง
ส่วนใหญ่คนบ้านเราอ่ะฮะถ้าสองจะแบบเหนื่อยนิดนึงลำบาก
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้พอได้เห็นแนวทางแล้ว
นะครับ
ครับใช่ใช่แต่ว่า
นะครับลองกลับไป
ถ้าถามผมคือคือถ้าถ้าคนที่กำลังจะเช่าออฟฟิศเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วแล้วจะเอาโมเดลนี้ไปใช้เนี่ยฮะมันอาจจะต้องดูว่า แถวนั้นมันมันเหมาะจะให้ปล่อยเช่าเป็นอะไร
อืม
คือคืออย่างเคสเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเป็นสำนักงานที่อย่างที่บอกครับเป็นสำนักงานออกแบบเป็นสำนักงานกราฟิกเป็นสำนักงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พวกไอทีทั้งหลายอะไรเงี้ยซึ่งพวกนั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องการหน้าร้านเขาจึงเขาจึงต้องการ
เล็กๆครับ อืม
space แบบนี้ที่
ส่วนตัว
ราคาไม่ได้แพงเท่ากับอาคารสำนักงานแต่ก็ได้เขาเรียกอะไรได้
อ่า ครับ
facility เหมือนกัน
เหมือนกันเลยอืม
อืม
เราได้มีสถานที่มีหน้าตามีหน้าตึกแล้วเราแต่งตึกหน้าตาตึกให้สวยด้วย
ส่วน ใช่และส่วนตัวด้วยอืม
เพราะนั้นผมว่าอาจจะมองอย่างนี้เนี่ยในทางกลับกันก็คือมองทำเลก่อน
ใช่
ครับ
อืม
ว่าทำเลอย่างนั้นเนี่ย จะให้เช่าเป็นอะไรดี
ใช
ได้บ้างใช่ไหมคุณคือจากโจทย์เลยแล้วเราอาจจะลองเซตดูว่าเออชั้นหนึ่งมีความเป็นไปได้จะเป็นอะไร
่ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ชั้นสองให้เช่าอะไรชั้นสามจะให้เช่าอะไร
จริงๆมันมีโมเดลหนึ่งที่ที่ก่อนเข้ารายการเราคุยกันก็คือว่าบางคนทำข้างบนเป็นห้องเช่า
ครับ
อืม
เฮ้ยได้นะ
จริงๆทำได้แต่ว่าเอ่อตรงนี้เองเนี่ยในแง่กฎหมายหลายๆอย่างมันล็อกเอาไว้
ครับ
เราจึงไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่มันมีข้อกฎหมายที่ต้อง ที่ต้องศึกษาอีกเยอะ
ใช่พื้นที่อยู่อาศัยต้องมีช่องเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าใช่ใช่ซึ่งซึ่งที่ทำทำอยู่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
อ่านั่นแหละครับ ใช่แอบ
อืม
นะครับแอบทำใช่แอบทำเรา
ทำ
เพราะ
เราเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
เพราะงั้นผมว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีศักยภาพทำได้เลยถ้าเห็นนะว่าข้างบนอยู่พักอาศัยก็คือข้างหน้ากับข้างหลังเห็นไหมครับ
ครับ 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 ครับ
แยกเลย
แยกเลยก็คือมีช่อง
แยก
ครับ
เปิดนั่นแหละมีช่องอะนะที่เป็นหน้าต่างเพราะนั้นทำได้เพราะนั้นเป็นห้องเช่าก็ได้
อ่า ครับ ใช่ จริงๆถ้าได้บ้านมุมยิ่งดีใหญ่เลยนะ
อืม
บ้านมุมมันสามารถเปิดเข้าจากทางด้านข้างได้เลย
อืม
ใช่
นะครับ
ซอยได้อีก
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เนื้อหาเข้มข้นนะครับในวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าอยากมีอะไรปรึกษาเรานะครับมาที่
ครับ ครับ
Facebook นะครับดูทีวี
ครับ
dotvzz นะครับหรือว่าส่งอยากส่งงานส่งอะไรต่างๆมาให้พวกเราดูหน่อยว่ามีตึกแถวแบบนู้นแบบนี้หรือมีที่ยังไงอยากให้พวกเราหาทางให้นะครับก็
ครับ
ส่งข้อมูลทั้งหมดมาได้ที่
ส่งเข้ามาได้ ครับ
นะครับ G ดูทีวีนะครับ dotvzz at gmail dot com
ครับ
นะครับก็มีมาทุกอาทิตย์นะครับนะครับมีที่มีอะไรอยากปรึกษาหน่อยจริงๆไม่ต้องหัวเรื่องนี้ก็ได้
ครับ
เลือกอะไรก็ได้ครับ
ครับเรื่องอะไรก็ได้
เรื่องอะไรก็ได้นะครับ
ขอแค่มีที่แต่ว่าขอสภาพแวดล้อมขอบรรยายมาด้วยไม่งั้นเราหาทางออกให้ไม่ได้
คือบางครั้งบอกมาว่าอยากให้ออกแบบให้หน่อย
อ่า
อยากให้ออกแบบให้แต่ไม่บอกอะไรเลย
มันมันเลยไม่รู้จะออกแบบไปตอบโจทย์อะไร
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งข้อมูลเบื้องต้น
ครับ
นะครับ requirement ก็คือความต้องการพื้นฐาน
ครับ
นะครับไม่อาจจะไม่ต้องถึงโฉนดที่ดินอะไรต่างๆมีเขตรูปที่ดินนิดหน่อย
อ่า
ถ่าย
มีรูป
ทำให้พวกเรา
รูปมาหน่อยนิดนึงให้เห็นหน้าตานะครับอ่า
ร่างมี มีระยะให้นิดหนึ่ง
แต่ต้องบอกก่อนนะครับการปรึกษาพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นการเบื้องต้นนะ
หน้าตา
ครับ
ครับในการมุมมองอสังหาให้ครบด้าน
ครับ
ครับ
ทั้งในแง่ออกแบบที่คุณจูนบอกนะครับแล้วก็ที่คุณโทนี่บอกในแง่ของการ
ครับ
การลงทุน
ลงทุน
ใช่
แต่ถ้าจะทำจริงๆตัดสินใจจริงจังแล้วผมแนะนำว่าให้หาที่ปรึกษา
มืออาชีพเลยเลยดีกว่าครับ
มืออาชีพดีกว่า
ในเชิงลึกดีกว่าครับเพราะเงินไม่ใช่น้อยๆนะ
นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้ากับการตอบคำถามอย่างเข้มข้นกัน
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับโทรเข้ามามีหนังสือมอบให้นะครับไปพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ